ที่จังหวัดสตูลนะคะมีการจัดกิจกรรมค่ะของชาวบ้านในพื้นที่ของเกาะหลีเป๊ะเป็นกิจกรรมมหกรรมวัฒนธรรมวิถีอุรักลาโวยค่ะซึ่งถือเป็นวิถีชีวิตที่มีการจัดกันมาอย่างยาวนานหลายปี บนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะได้มีการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นวิถีชาวเลเสน่ห์หลีเป๊ะโดยจัดกันอย่างยิ่งใหญ่งานนี้นะคะก็มีทางด้านของวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับภาคีเครือข่ายและก็กลุ่มชาติพันธุ์อุรักลาโวยซึ่งพิธีเปิดนะคะก็ยังมีทางด้านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณโชติกาอังครกิจโสภากุลไปเป็นประธานในการเปิดงานนะคะที่ลานกิจกรรมโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลซึ่งกิจกรรมสำคัญในงานนี้นะคะก็เป็นการสะท้อนวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวอูรักลาโวยค่ะที่มีความผูกพันกับท้องทะเลทั้งในมิติการดำรงชีวิตและก็จิตวิญญาณ สำหรับประเพณีลอยเรือของชาวอูรักลาโวยนะคะบอกว่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติเมื่อปี 2566 และก็ยังคงเป็นพิธีกรรมสำคัญที่สื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษยกับธรรมชาติรวมไปถึงการเคารพบรรพชนและการส่งผ่านอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์จากรุ่นสู่รุ่นนับเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนนะคะของวัฒนธรรมชายฝั่งที่ไม่เพียงแต่ตราตรึงใจผู้มาเยือนแต่ยังเป็นการบอกเล่าความหมายของการใช้ชีวิตร่วมกับท้องทะเลที่ชาวบ้านผูกพันอีกด้วยไปฟังเสียงนะคะของบรรดาโต๊ะหมอในพิธีสุสานโต๊ะคีรีที่ร่วมในพิธีลอยเรือครั้งนี้ค่ะ
คุณเกาะคุณชาวลี
ค่ะ
แค่ว่าเรามาจากโน้นเราทำพิธีแบบนี้แค่ว่าเข้าใจกับแก แกรับกันเต็มที่เลย
อ๋อค่ะแล้วเราต้องทำอะไรก่อนคะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เวลาทำเนี่ยอะไรมาเข้าตกกับเทียนเลยก็กำยาน แกมาเลย ถ้าไม่เข้ากำยานก็ไม่เข้าตกอะไรแกไม่มา
สำหรับพิธีกรรมที่สำคัญนะคะในกิจกรรมก็คือพิธีลอยเรือป่าจักอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะซึ่งชาวเลจะจัดขึ้นปีละ2ครั้งนะคะในวันขึ้น15ค่ำเดือน6แล้วก็วันขึ้น15ค่ำเดือน11ตามปฏิทินจันทรคติโดยกิจกรรมนะคะในการลอยเรือว่ากันว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ส่งวิญญาณบรรพชนกลับสู่คูนุงคีไรและก็เป็นล้างความผิดที่อาจเกิดจากการล่าสัตว์ทะเลหรือการกระทำที่ส่งผลต่อธรรมชาติค่ะโดยเรือปาจักทำจากไม้ตีนเป็ดและก็ไม้ระกำซึ่งถือว่าเป็นพาหนะวิญญาณที่จะช่วยผัดพาโรคภัยและความทุกข์ออกจากครอบครัวของชาวเลบนเกาะ โดยเมื่อเรือปาจักประกอบเสร็จนะคะผู้หญิงในชุมชนจะช่วยการตกแต่งเรือนะคะด้วยดอกไม้สีสันสดใสเป็นการเริ่มพิธีเฉลิมฉลองยามค่ำคืนซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนานทั้งการแสดงของเยาวชนชาวเลคานกับกล่อมบทเพลงพื้นบ้านและการรำมนาตามจังหวะดนตรีก่อนจะร่วมกันอัญเชิญเรือไปยังทะเลนะคะในยามรุ่งสางเพื่อปล่อยความทุกข์และก็โรคภัยให้ลอยไปกับคลื่นทะเล โดยภายในงานนะคะ งานนี้ถือว่าเป็นงานประจำปีที่มีการจัดกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยกิจกรรมทั้งเรื่องการสะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมในชุมชน นอกจากนี้ก็ยังมีการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอย่างเช่นที่ระลึกจากชาวเล อาหารพื้นบ้านหาทานได้ยาก เช่นยำไข่หอยเม่น แกงปลิงทะเล แล้วก็ยังมีนิทรรศการนะคะ เรื่องของเครื่องเซ่นในพิธีลอยเรือ การถ่ายทอดองค์ความรู้และความเชื่อผ่านการจัดงานในรูปแบบสมัยใหม่ ไปฟังเสียงของท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ประเพณี ลอยเรืออุลักลาโวยนะคะ ก็เป็นประเพณีของชาว เกาะลิเป๊ะซึ่งเป็นประเพณีสำคัญเขาจัดขึ้นปีละ2 ครั้งนะคะ ก็เป็นประเพณีที่สืบต่อรุ่นสู่รุ่นมานะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่มีความสิริมงคล เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ล้างบาปสิ่งที่เราทำไม่ดีเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ควบคู่ไปกับ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ มีนโยบายในการส่งเสริมให้นำทุนทางวัฒนธรรม นำมรดกในท้องถิ่นเป็นทุนมาสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งประเพณีลอยเรือ ชาวเล นะคะ ก็ได้ขึ้นบัญชีเป็น รายการมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเมื่อปี 66 ก็ยิ่งทำให้เป็นเห็นถึงความสำคัญของประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น